แต่ว่าในห้องทะเบียนของเราหัวหน้านุชได้จัดงบประมาณมา เราจะทำ ที่กั้นนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้บริการด้วยพี่น้องที่มาติดต่องานด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงต้องพยายามเปิดหน้าต่างครับ ช่วงนี้ยังพออยู่ได้อยู่ นะครับ ไม่ต้องเปิดแอร์นะครับ พยายามเปิดหน้าต่างให้อากาศมันมันเคลื่อนที่นะครับ นี้ในส่วนของการพัฒนาอำเภอของเรา พวกเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะเอาใกล้ๆเนี่ยสระนี้ เราต้องเรียนรู้สระนี้ครับ ปรากฏว่ายังไงครับ เรา ปลูกผักพายนะครับ ผักพายสู้หอยไม่ได้ นะ ผักพายมันสู้หอยไม่ได้นะครับ ก็เลยมาคุยกันใหม่ว่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยงหอยเลย นะครับ คุยกับเป้แล้ว เดี๋ยวเอาหอยมามาเลี้ยง เอาปูมาเลี้ยง เอาปลามาเลี้ยงก็เลยได้ขุดเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ในส่วนของอนุสาวรีย์ก็เป็นการโชคดีที่เราได้ดินมาถมก็คิดว่ารอบนี้ น่าจะถมแล้วเสร็จ ส่วน ตรงมุมที่เป็นสระน้ำ นะครับ เป็นสระเล็กๆครับเอาตื้นๆใจจริงๆนายอำเภออยากขุดลึก แต่ไม่กล้าขุด นะเพราะว่าถ้าขุดลึกอีกหน่อยผมคิดว่าน้ำก็คงออกบ่อเหมือนกัน ตอนนี้ก็ออก นะครับ แต่ว่าเราไม่ขุดลึกขุดประมาณแค่สองเมตร แล้วก็คิดว่า น่าจะต้องปูแผ่นพลาสติกด้วย เพราะว่าอยากจะให้มีน้ำประมาณสักสักเมตรหนึ่งก็พอ นะครับ นี่คือความตั้งใจเพื่อที่จะเราอาจจะมี บัวมีอะไรที่เป็นชุ่มชื้นในบริเวณนั้นนะครับ ในการพัฒนานะครับ ส่วนกองร้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงานพวกเราทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันพัฒนาช่วยกันสร้าง โดยเฉพาะผักที่ปลูก สาวสองสาวไม่อยู่ หาคนรดแทนหน่อยนะครับหาคนรดแทนหน่อยนายอำเภอก็ได้ไปเก็บกินด้วยอยู่กับพวกเรานะครับ ก็เอาสั้นๆเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ ก็วันนี้หัวหน้าครูไม่อยู่ไปดูแล แม่มั้งเนาะ แม่แม่ไม่สบายอยู่ก็ปล่อยให้ไปดูแลเต็มที่นะครับ ก็เป็นหัวหน้านุชนะครับขออนุญาตดูแลรอบๆเหมือนเดิมนะครับ ส่วนบริเวณนี้จะขออนุญาตแบ่งเป็นสอง สองทีมนะครับ ทีมหนึ่งก็คือตอนนี้ ในสนามนี้เรากำลังจะงามแล้วนะครับ มีดอกไม้มีอะไรแล้วรถรถ ตกแต่งให้มันดีๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราปลูก แตงไว้นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเอา หน้าแล้วกันเนาะ บำรุงมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำเข้าไปเพิ่มเติม น่าจะได้กินอีกนะครับ ช่วยกันพัฒนาคนละเล็กคนละน้อยครับ ขอบคุณพี่น้องเราทุกคนครับ แยกย้ายครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้นายอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ อยู่กับน้องตาลแล้วก็ทีมงานน้องๆที่เป็น จิตอาสาโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้เรามาเอามือสามัคคีนะครับ มาเอามือสามัคคีมาขอแรงร่วมแรงร่วมใจนะครับ บริเวณนี้ที่ทางอำเภอเราจัดเตรียมพื้นที่ขึ้นมา แต่เดิมเป็นที่นา เป็นที่นาธรรมดาในความดูแลของอาทางสำนักงานเกษตรอำเภอ วันนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอขอแรงทีมงานพัฒนาชุมชนนะครับ มาช่วยกันพัฒนาบริเวณนี้นะครับ ก็จะให้จะให้ตาลตาลนะครับ ตาลอธิบายหน่อยว่าเนื้องานวันนี้ขอแรงน้องๆทำอะไรบ้าง
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานโคกหนองนานะครับ หรือว่าเขา มีชื่อเรียกที่อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสมกับเนื้องานก็คือ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบครับมีชื่อ้ย่อด้วย
โอ
ชื่อย่อนพตนะครับ
อ่าอ่า นพต
ครับนะครับ ก็คือในความเข้าใจก็คือทีมโคกหนองนานะครับ ณตรงนี้ก็คือเรื่องของเป็นจุดเรียนรู้ของที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ในเรื่องของการจัดการน้ำแล้วก็พืชเศรษฐกิจ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นแปลงผักพาย ซึ่งผักพายเนี่ยติดติดหมดแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตรงนี้
เหมือนมันยังไม่งามเท่าไหร่
ใช่ยังไม่งามเนื่องจากด้วยก็คือพื้นที่อาจจะยังไม่เสมอนะครับ
อืม
ฝั่งทางนี้จะเป็นพื้นที่ที่สูง ที่สูงอ่าพอระดับน้ำทางโน้นลดน้ำมันจะไม่ถึงก็จะกลายเป็นโคกเกิดเป็นหญ้าขึ้นมาต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เลย ได้รับการประสานมาจากทางสำนักงานเกษตรนะครับ ให้มาช่วย เอามือมาช่วยลงแขกนะครับ ในการปรับพื้นที่ให้มีความใกล้เคียงกันนะครับ กับพื้นที่เดิมฝั่งโน้นเพื่อจะได้เติมน้ำแล้วก็เต็มทั้งแปลงนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมหญ้าไม่ให้เกิดขึ้นมา แล้วก็ทำให้ผักพายเราสวยงามขึ้นนะครับ
ครับก็อาจจะปลูกผักพายให้เต็มแปลงนะครับ เดี๋ยวขอแรงน้องๆหันหน้ามาทางจอนะครับ ขอแรงยกนิ้วมือขวาครับกำปั้นครับดูกำปั้นครับ ขอบคุณที่น้องๆทุกคนนะครับร้องด้วยคำว่า เย่ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบกกระลำหานอน
แบกกระห
มันห่อแล้วมันห่อ มันห่อได้อยู่ มันกำลังสวย
ไม่ทราบว่ากะหล่ำท่านนี่ปลูกมากี่เดือนแล้วคะ
ทั้งแก่ทั้งสวยค่ะบานเปิ้งเปิ้ง
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้ว ห่อหรือยังคะ
กำลังค่ะกำลัง
นี่ท่านเสมียนตากำลังหาหนอนนะคะ
สวยเหมือนคน
สวยเหมือนคนเฝ้าเลยค่ะ
นี่กำลังสวย
พี่แอด
นี่ค่ะ
เจอหนอนไหม
ไม่มีหนอนเลยค่ะ
หญ้าก็ไม่มีเนาะ
หญ้าก็ไม่มีค่ะ หนอนจับกินหมดแล้ว
<laughs> พี่จอยหาอะไรคะ
หาเตียนโอ้หาหนอน ตัดไปแล้วมันจะออกอีกบ่
บ่ครับ
ครั้งเดียวอ่ะ
ครับก็สิมีแอร์มันเลยกันกันตอมัน
นี่ท่านปลัดอาวุโสกำลังสอบถามนะคะ
อ๋ออันไปขัดอันแขนงมันบ่
ครับแขนงมัน
อันนี้เป็นซีกซ้ายนะคะนำโดยหัวหน้าตุ๊กนะคะ หัวหน้าตุ๊ก กระหล่ำหัวหน้าตุ๊กปลูกมากี่เดือนแล้วคะ
แต่สองเดือนแล้วครับ
แต่สองเดือนห่อหรือยังคะ
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มน้องเฟิร์น รดน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีใครเนาะเสียลายอ้อมแอม ถอนหญ้าเหรอคะ สวยนะคะกระหล่ำ
โอ้ยหน้าดำไปแล้วเนาะ
สอง
อ่าอ่ามาเลยมาเลย
นี่ล้างแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ท่านนายอำเภอค่ะ
บนอยู่ในกล้องนี้ด้วยหน่อย <laughs> เพื่อให้รับ แดดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้รับแดดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝุ่น ฝุ่นเยอะครับ แผงของเราเป็นแผงขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยแปดสิบ วัตต์จำนวน สิบ แผงครับ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
ทำความสะอาดนะคะ เพื่อจะได้รับแสงให้ดียิ่งขึ้น